โลโลโลหนึ่งสองสาม มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับบาทีโต โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปาคือมา เป็นจังซี่ลูกลาค่อย ฮะ ฮะ เป็นบ่าวเป็นอะไรนี่ฮะโอ้
จะมีเมียแล้วแหละ โอ้ยตามแม่เลย จะรีบไปกินกล้วย
โอ้วึงสีมานีโซดเราก็มานะครับวันนี้วันเสาร์ ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไร เห็นยิ้มหน้าเด้งอยู่นะครับนะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบลา
วันนี้วันหยุดเขาไม่ได้ไปหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ
โอ้เป็นพี่เลอ
ไม่อยากไปค่ะ
เออขอบคุณหลายๆครับคำตอบ เราก็จะมาหาเด็กๆเอ้า วึ่ง เด็กๆไปไหน เราก็จะตามหาเด็กๆนะครับได้ยินเสียง โอ้หนูดีก็มา ปอหนูดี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  หนูดีหนูดีหนูดี เดี๋ยวนี้ปล่อยออกมาแล้วบ่หนูดีบ่
ปล่อยแล้วค่ะ
โอ้โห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 โอ้โอ้โอ้
นั่นไงคะ
โอ้
ข้างล่างอ่ะนั่นนั่นนั่น
อืมเรามาหาเด็กๆนะครับนะไหนไหนไหน ห้วยคือบ่เห็นมันนี่ โอ้ยเรามาเจอใครมาเจอใคร หนูดี โอ้เราเจอ เราเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออมาทักทายแล้วครับจุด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ไปไปบังกล้อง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 ลบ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  โอ้ยมันยังมาดุดดากนี่ อืม ไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปอืม นู่นนะครับนะนอนสบายอยู่ หนึ่งสองสามสี่ หนูดีก็เข้าไปแล้วนะครับ มีหมีด้วย อืม
แม่นี่ก็อยากเข้ากล้องจังเลย
อืม เพื่อติดข่อยเด้อหนูดี ข่อยเคยปล่อยเพื่อน นะมาดูนะครับนะ เด็กๆความเป็นอยู่เด็กๆ
จ้า
นอนสบายอยู่ครับ เราจะมาดูฝั่งนี้ครับ เราจะเปลี่ยนมุมกล้องมุมกล้องมุมกล้อง เราจะมาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวเดิมตัวเดิม สบายเลยครับ พอเขาแข็งแรงแล้วครับเขาโตแล้วเขาก็ จะ พี่ช้างอันนี้พี่ช้างอันนี้ ช้างอันนี้มาปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนให้หน่อยเนาะ นี่นะครับ เด็กๆนะครับ ไม่ได้เจอกันนานตุ้ยนุ้ยเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ทักทายหน่อยสิทักทายหน่อยสิสวัสดี นี่ครับนอนอย่างสบายเลยครับ หนูดีก็ปล่อยได้แล้วนะครับเพราะว่า เริ่มจะคุ้นชินกับ พวกพี่ๆนะครับก็เลยปล่อยออกมานะครับ จาก หมาน้อยอยู่ในกรงกลายเป็น หมาใต้ตึกแล้วครับนั่นนั่น สบายสบาย ตัวอะไรอยู่ใต้ตึกตัวอะไรอยู่ใต้ตึก โอ้ยหนูดีเอ้ยภาพมันสั่นนี่เนาะ หนูดีก็ปวนเปี้ยนนะ หนูดีเอ้ยหนูดีเอ้ย นานไม่ได้เจอกันครับดูดูเขายังจำได้นะครับ อืม จ๊ะเอ๋ เมียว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  จะเย็นนะครับอยู่ข้างล่างนี่ เย็นมากดีแล้วไม่ไปเล่นซุกซน ครับ อืม นี่คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ โอ้ อะไรนะ เรามาเจอใครที่นี่ นะ
บอกให้มาแต่เต็มมือนั้นมือนั้น
ยาซ่อนอยู่อยู่ อืมขวัญใจขวัญใจขวัญใจ ขวัญใจดูหน้าผากดูหน้าผาก จุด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  ไปแล้ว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  มาดูเจ้านี่นะครับ เหมือนเขารออะไรสักอย่างถูกกักกัน ออกไปที่ไหนไม่ได้ดื้อ
พี่หนุ่มไปใส่นอ แจ๊บ แล้วมึงปล่อยออกไหนเด้อ
มีแต่หมาน้อยเนาะ อันนี้หมาใหญ่โอ้บ่แม่น สีบึ้ง
ออกไหนเด้อทางอันใหญ่เนี่ยนะ
มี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 มานี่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  มานี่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 
ไอ้ซอด ไปอันนั้นน่ะเด้อไปตัดอ้อย
ตัวนี้นะครับ
เฮ็ดหยัง
พี่น่าสิเอาขึ้นศาล
มึงก็ไปตัดแล้วมึงก็ตัดเป็นอยู่
ไปตัดบ่เป็นนะ
พบปัญหายากแล้วครับ พี่นุ่นไม่ใช่นอ อืม
เขามาซอกลูกเดียวนะ
เรื่องให้ลุงเดียวมาดีมาแล้วลุงเดียวถ่ายคลิปแล้วก็ลุงเดียวแล้วตัด เออเอาผ้าให้ลุงเดียวผ้าให้ลุงเดียวแล้วให้ลุงเดียวพันโม่แทะเม
โอ้ย แค่นี้ก็ขึ้นเสียงนะสัว
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะคนข้างบ้านเขา ส่งเสียงไม่ดีเลยสวัสดีครับ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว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 